ไม่รู้ทำไงทำอย่างไรเป็นคนดีมันเป็นยังไงทำไม่ดีเป็นคนอย่างไรทำอะไรก็ดูไม่ดี เรื่องมีอยู่ว่าหน้าร้อนที่ผ่านมาความรักก็เข้ามาไม่เยี่ยวไม่ยอสมอุรานำพาหัวใจชื่นบานผ่านไปสักพักเพียงไม่นานความรักดีที่ดูชื่นบานค่อยๆคืบคลานจะแต่งงานนอนฝันดีหัวใจเบ่งบานแล้วยังไง หน้าฝนเธอเปลี่ยนไปใครอีกคนเข้ามาเธอไม่มีเวลาเราก็โทรโทรไปหาเธอก็ send message กลับมา say goodbye เธอบอกลาทำให้ฉันเป็นบ้าเป็นบอ เมฆฝนคงเข้าใจเธอเปลี่ยนไปเลยบรรดาในบรรยากาศดูไม่สวยช่วยบดบังดวงตะวันแต่คงมากไปคนที่เซ็งคือตัวฉันที่ดันต้องมาเปียกปอน เป็นโสดหน้าหนาว ทำไมมันหนาวเป็นสองเป็นสามเท่าของคนอื่น ต้องนอนคนเดียวทั้งคืนสะดุ้งตื่นตอนเที่ยงคืน แล้วเช้าจะทำอย่างไรก็คงตื่นสายทำงงทำงานไม่ทันเจ้านายอยากจะร้องไห้ คงเบื่อละสิเจ้านายเบื่อคนทำตัวใกล้ตายอย่างฉัน สักวันคงโดนไล่ออก ไม่รู้ทำไงทำอย่างไรเป็นคนดีมันเป็นยังไงทำไม่ดีเป็นคนอย่างไรทำอะไรก็ดูไม่ดี ไม่รู้ทำไงทำอย่างไร
การใช้ยาให้ตรงกับโรคที่เป็น เราไม่ควรที่จะซื้อยาหรือใช้ยาตามคำบอกเล่าของคนอื่น หรือหลงเชื่อคำโฆษณา เราควรที่จะให้แพทย์ หรือเภสัชกรเป็นผู้จัดยาให้ เพราะการที่เราได้รับยาไม่ถูกกับโรคอาจจะทำให้เกิดอันตรายจากยานั้นๆ รวมถึงไม่ได้ผลในการรักษา และจะทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนอื่นๆตามมาได้นะคะ
เธอเปลี่ยนไปใครอีกคนเข้ามาเธอไม่มีเวลาเราก็โทรโทรไปหาเธอก็ send message กลับมา say goodbye เธอบอกลาทำให้ฉันเป็นบ้าเป็นบอ
ตัวอย่างเช่นยาปฏิชีวนะ ถ้าเรารับประทานยาปฏิชีวนะโดยที่ เราไม่ได้มีอาการติดเชื้อ ก็จะทำให้เกิดการดื้อยาตามมาภายหลังได้ค่ะ หากต้องกินยาแก้ปวดให้เลือกใช้พาราเซตามอลหรืออะเซตามิโนเฟน
เมฆฝนคงเข้าใจเธอเปลี่ยนไปเลยบันดาลให้บรรยากาศดูไม่สวยช่วยบดบังดวงตะวันแต่คงมากไปคนที่เซ็งคือตัวฉันที่ดันต้องมาเปียก
ซึ่งมีฤทธิ์แก้ปวดลดไข้ มีไม่ไม่กัดกระเพาะมีผลข้างเคียงน้อยเมื่อเทียบกับยาแก้ปวดตัวอื่นๆ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ควรรับประทานติดต่อกันนานเกินกว่าเจ็ด วัน เพราะจะทำให้มีผลข้างเคียงต่อตับและไตตามมาได้นะคะ ส่วนแอสไพรินถือเป็นยาแก้ปวดตำรับเก่าแก่ที่สุด ราคาไม่แพง มีสรรพคุณแตกต่างจากยาพาราเซตามอลตรงที่มีฤทธิ์แก้ปวดและลดอาการอักเสบได้ด้วย จากข้อมูลหลาย ๆ งานวิจัยแนะนำให้รับประทานยาแอสไพรินวันละหนึ่งครั้ง เพื่อช่วยให้หลอดเลือดหัวใจไม่แข็งตัว แต่การรับประทานยาแอสไพรินติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน หรือปริมาณมากก็จะมีผลข้างเคียงต่อกระเพาะอาหารรวมถึงไตวายตามมาได้นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก่อนการรับประทานยาทุก ๆ ครั้งคือ ยาทุกชนิดมีผลข้างเคียงมากน้อยแตกต่างกันไป หากเรารับประทานยาผิดขนาดมากหรือน้อยเกินไป หรือผิดประเภท นอกจากจะไม่ทำให้อาการของโรคดีขึ้นแล้ว อาจจะทำให้อาการป่วยหนักมากขึ้นไปอีกค่ะ
รู้ทำไงทำอย่างไรเป็นคนดีมันเป็นยังไงทำไม่ดีเป็นคนอย่างไรทำอะไรก็ดูไม่ดี